วัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับศูนย์อำเภอส่องดาวนะคะ จังหวัดสกลนครนะคะ กับร้านปุ๋ยเอเวอเรสต์นะคะ วันนี้เรามาลงพื้นที่สวนมันนะคะ ของพี่แววเนาะ
พี่แหววพี่แหวว
จ้า
พี่แววค่ะ
พี่เดี๋ยว
ตอนนี้พี่พี่แววกำลังขุดมันพอดีเลยค่ะนี่ค่ะ
อันนี้มันเจ็ดเดือนเนาะพี่เนาะ
สวัสดีค่ะพี่แวว
จ้า
ค่ะ อันนี้พี่แววใส่ปุ๋ยโอทูกับสวนมันใช่ไหมคะ
จ้าโอทูจ้า
ค่ะนี่นะคะ อันนี้มันกี่เดือนคะพี่แหวว
เจ็ด
เจ็ดเดือนเนาะค่ะ
เจ็ดเดือน มันจะเน่าเละอันนี้เนาะครับเนาะ
จ้ามันจะเนาไว้ถ้าฝน
มันจะเน่าเนาะเพราะว่าฝน
ฝนดีฝนดี
ฝนตกค่ะ ก็เลยขุดก่อนอายุนะคะ ขุดก่อนที่จะได้อายุมันนะคะ แค่เจ็ดเดือน
จ้า
พี่เกิดถ้ามันครบปีหนึงมันสิบ่สุดยอดกว่านี้บ่พี่
นี่ค่ะ
ว้ายใหญ่เด้อเด้อนี่
เจ็ดเดือนนะคะอันนี้
มีแต่อียักษ์เนาะเพิ่นอียักษ์น่ะเกษตรยักษ์น่ะ
พี่แหววใส่ใส่ปุ๋ยโอทูเป็นยังไงคะรีวิวให้หนูหน่อยดีไหมคะพี่ใส่สวนมัน
ดีจ้าดีจ้า
อืมหัวมันดกนะคะ พี่เนาะ
จ้าโดก
ค่ะ หัวใหญ่หัวดกเนาะ
สนใจติดต่อเลยจ้ะ
โอ้
จ้า
สาขาไหนพี่สนใจติดต่อ
พี่แหววใช้มาสองปีแล้วเนาะ
สาขาสาขาสองดาวอำเภอสองดาว
ค่ะ โอ้
ลูกค้าสองปีซ้อนนะครับผม
ลูกค้าน่ารักมากเลยค่ะ
จ้า
ลูกค้าใช้มาสองปีแล้วนะคะ อันนี้เป็นสวนมันของลูกค้านะคะ เรามารีวิวลงพื้นที่นะคะ
จ้า
ลูกค้าใช้สองปีแล้ว
นี่แต่ของใหญ่ๆเด้อเบิ่งแน่นี่
แมนจะเป็นวีวีเลย
โอ้ย
หัวมันแหม่
โอ้ยสะออนหัวมันเล่าเจ็ดเดือนไหม
ขนาดก้อนกำหนดได้อนี่
ซุ่มซุ่มมาได้สาม
พี่น้อง
ขั้นปีหนึ่ง
ซุ่มนี่นะ
ขนาดกู้ก้อนกำหนดได้อนี่
ปีหนึ่งทั้งใหญ่ทั้งเนาฝนน้ำพึ่มฝน
แมนจะ ปีปีที่แล้วนี่ได้ผลผลิตเยอะแบบนี้ไหมคะ พี่ที่ใช้ปีแรก
ได้ ได้อยู่จ้ะได้
ได้ใช่ไหมคะโอ
จ้ะเยอะกว่านี้
้
อ่าตากล้อง
อยู่ปีที่แล้วเยอะกว่านี้
อืม
ตากล้องมาเบิ่งข้างเนี่ยรถว่าท่านไถนี่นะ
อยู่เพราะว่าฝนฝนมันไม่ค่อยอันนี้เนาะ
จ้า
ฝนมันไม่ค่อยเท่าไหร่
ผลผลมันไม่เร่งเหมือนปีนี้เนาะพี่เนาะค่ะ
ใช่ปีนี้ฝนมันเร่งมันเลย
เอาเอานี่นี่ง่วงสร้างลึกมันนี่
อืม
เฮ้ยล่ะ
อันนี้พี่ พี่เขาใช้ปุ๋ยโอทูตัวนี้นะคะ
จ้า
ใส่สวนมัน นี่ค่ะ
โพดโพ
ก้อนหมูใส่ก้อนหมูเลยส่วน
โพดโพโพดโพ
ปีนี้จะใช้ต่อไหมคะคุณพี่
จ้า เหมือนเดิมจ้า
อืม ใช้เหมือนเดิมเนาะ
จ้า
ค่ะ นี่นะคะ มันเจ็ดเดือนนะคะ ใส่ปุ๋ยเม็ดโอทูนะคะ นี่ค่ะ
โปรโมชั่นกำลังดีเลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ตอนนี้ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะโปรโมชั่นกำลังดีค่ะ
สี่สิบถุงจ้ะปีนี้มันมันเกินสี่สิบหรอบ่
โทรมาที่เบอร์ 0 6 3 8 6
เกินเกินครับผม
เกินแล้วได้เนาะ
7 0 9 1 7 ค่ะ
แต่ผมเอามาส่งอยุ่งเงี้ยนพี่นี่อ่ะ
นี่ค่ะ
สี่สิบ
มัน
จ้ะ
ครับผมพี่ก็ไปเอา
เจ็ดเดือนค่ะขอบคุณสำหรับการรีวิววันนี้นะคะ
เอาไปเอาอีกเดือนละสองเดือนละสาม